สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ BYD sealion เจ็ด นะครับ ติดฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งรอบคันเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้มนอกสว่างในทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ ตัวนี้บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นฟิล์มสีเทาฟ้าช่วยลดแสงจ้าได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ ด้านนอกดำเงาสวยนะครับ BYD sealion เจ็ด ตัวนี้ก็กระจกโซนหลังก็เป็นกระจกดำนะครับ ลูกค้าเลือก เบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันใสเคลียร์นะครับขับขี่ได้มั่นใจนะครับ อันนี้รถป้ายแดงนะครับ ลูกค้าเพิ่ง ออกมาแล้วก็ ให้เราติดตั้งฟิล์มส่วนซันรูฟนะครับ เป็นเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเข้ามาดูเนื้อฟิล์มด้านในนะครับ เนื้อฟิล์มทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ ตัว สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ ด้านบนเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วยลด อุณหภูมิจากภายนอกได้ดีเยี่ยมครับ บานหลังก็เป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระจกตัวนี้เป็นกระจกดำนะครับ ก็เลยสีก็เลยดูเข้มนิดนึง ส่วนโซนหน้าทั้งหมดนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คมชัดทุกทัศนวิสัยนะครับ ช่วยลดแสงจ้าจากภายนอกได้ดีเยี่ยมนะครับ คมทุก เอ่อ สาม เอ็ม นี่คมทุกมุมมองนะครับ มองด้านเฉียงเฉียงมองด้านไหนก็เนื้อฟิล์มค่อนข้างคมนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับ สาม เอ็ม Ultra Clear ติดรถ อี วี นี่เหมาะมากเลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ สนใจติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ เดี๋ยวมาดูโซนหน้ากันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
กรุณาตรวจสอบว่ากุญแจอยู่ในรถหรือไม่
ครับ ชัดนะครับ สรุปก็ไม่มืดมากนะครับกำลังดีนะครับ แต่ติดเบอร์เข้มไว้ก่อนนะครับ แดดบ้านเราค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้ก็มีม่านก็ช่วยลดไปอีกหนึ่งระดับอยู่แล้วนะครับ สนใจติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับทางร้านนะครับ อันนี้ ลูกค้าดูรีวิวแล้วก็ นัดเราเข้ามาติดตั้งเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ